ปิดแล้วพี่ค่ะ
หัวหมู
ฮะ
เขามีเรื่องอะไรกัน
เอ้า แกนั่งดูลิเกแกไม่รู้เรื่องเลยไง
จะไปรู้หาอะไรกูไม่ได้ตั้งใจดูกูนินทาคนข้างบ้าน
น้องเจ้าท้อง
ฮะ
ท้อง
อ้าวแล้วท้องใครอ่ะ
ท้องใครไม่รู้หาผัวไม่ได้
โอ้โห
รูปร่างสวยๆอย่างฉันไม่ชอบ
ไอ้อภิมัน
พะยะค่ะ
กูให้ทำอะไร
ปิดประตูพะยะค่ะ
ก็ปิดสิ
กำลังจะปิดอยู่
หัวหมู
แกนี่เล้าหรือป๊อก
อ่ะเดี๋ยวท่านรู้แล้วช่วยบอกด้วยนะ
รู้แล้วรู้เลยจะบอกว่าท้องใคร
กูชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้าน
ข้าจะชอบนินทาเขา
ไอ้อภิมัน
พะยะค่ะ
มึงอยากหัวขาดหรือไง
จะปิดอยู่
ปิด
เอาเสียแก อยู่
ตบให้หัวล้านแตกเลย
ปิด
ไปซะ
พะยะค่ะ ตบทั้งนอกเรื่องในเรื่องเลย นอกเรื่องมาเตะแกในเรื่อง
เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง
เสด็จแม่
แม่ไม่เห็นรู้เลย
นี่คืออะไรกัน เสด็จแม่บอกเมื่อสักครู่นี้ ว่าสร้อยมยุรี ยังไม่มีคู่ครอง แล้วน้องตั้งท้องได้ยังไง มันหมายความยังไงพี่ค่ะ
กฤษดาใจเย็นๆลูก อย่าโทษน้องเลย แม่ผิดเอง ที่แม่น่ะปล่อยปละละเลยไม่ดูน้อง ยกโทษให้น้องเถอะนะลูกนะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็หม่อมกฤษดา เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง สร้อยมยุรี เป็นถึงเชื้อกุสุมาราชา เป็นถึงผู้นำประเทศ แต่ทำกิริยาท่าทาง เยี่ยงไพร่สถุนแบบนี้ แอบตั้งท้อง โดยที่คนอื่นไม่รับรู้ด้วย เจ้ากล้าทำได้ยังไง แต่เอาเถิด ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วจะกลับไปแก้ไขอะไรคงเป็นไปไม่ได้ แต่พี่อยากจะรู้ ช่วยบอกพี่หน่อยเถิด ว่าพ่อของเด็กในท้องเป็นใคร ตอบพี่มา
หม่อมฉั
ตอบพี่มา
นบอกไม่ได้นะคะ
สร้อยมยุรี นี่เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ทำไมถึงบอกพี่ไม่ได้ อ๋อ หรือว่าพระสวามีเจ้า เป็นเทวดาบนชั้นฟ้าหรือไง ถึงบอกกับพี่ไม่ได้
ถ้าบอกพี่กฤษดาเขาไม่ได้ ก็บอกแม่ บอกแม่มาเถอะลูกแม่จะได้แก้ไข บอกแม่ได้หรือเปล่า ก็ได้เบค่ะ
บอกได้ไหม
ถ้าทุกคนอยากรู้ ว่าพ่อของเด็กในท้องเป็นใคร หม่อมฉันสร้อยมยุรีก็จะบอก ผัวของหม่อมฉัน นั่นก็คือ ผีเสื้อทองไหมคะ
สร้างความตกใจครับทุกคน
สร้อยมยุรี
เวรกรรมอะไรอย่างนี้เนี่ย
เอาครับ
มายุรี ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก
ผมโม
เสด็จพ่อ
ฮะ
รู้ยัง
เอาไปแล้ว รู้แล้ว
ท้องกับใคร
ท้องผีเสื้อ
รู้ถึงไหน
อายถึงนั้น
ไอ้หัวหมู มึงพูดอะไร
เขาถามไปอะ
ไม่ต้องตอบ
เพราะแกถามบ่อยดิเดี๋ยวโดน
สร้อยมยุรี
ท้องผีเสื้อเดี๋ยวก็ตายแล้วแก
เจ้ากล้าพูดมาได้ยังไง ท้องกับผีเสื้อทอง ทำไมล่ะน้อง ผู้ชายในแผ่นนี้ตั้งมากมาย เจ้ากลับไม่สมสู่ แต่กลับไปสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานอย่างผีเสื้อทองอย่างนั้นเหรอ
รูปร่างดีๆอย่างกูไม่ชอบ
เอ้า ในเมื่อเจ้ากล้าทำ เจ้ากล้าต่อพี่ พี่กฤษดา จะทำการสิ่งใด ก็จะไม่เกรงใจใครทั้งนั้นในแผ่นดินนี้ เพราะฉะนั้น พี่อยากรู้ พ่อเป็นผีเสื้อ แม่เป็นคน แล้วลูกออกมาจะเป็นอะไร อภิมัน
พะยะค่ะ
รับคำสั่งจากเรา จับตัวสร้อยมยุรี ขึ้นนั่งบนบัลลังก์แล้วรีดลูกมันออกมาเดี๋ยวนี้
เราเรียกเก้าพะยะค่ะ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทำกับน้องอย่างนี้เหรอลูก
หยุด
มายุรี
ทำตามเราสั่ง เร่งปฏิบัติ
จะช่วยอะไรลูกได้บ้าง
สงสารเด็ก
หยุด
ฟังเสียงร้องจากนางเอก 3D นะครับน้องพีมานสยาม เจอกับน้องบูครับ
ไม่น่าเลย
ว่าลูกเอ๋ย ลูกแม่
เร่งทำสิ
พะยะค่ะ
เจ้าหยุดไปเลย
แม่ทุกข์ใจแท้ สุดจะทัก ใจร้ายกับน้อง ใคร ไม่แล ไม่ รัก ลูกอยากคิดมากรู้ไหม
ใจเย็นพะยะค่ะ
อภิมัน
แม่ รักลูกด้วยใจจริง
ให้เขาร้องก่อน
ไม่ว่า เป็นหญิง
เร่งปฏิบัติ
หรือชาย
รีบออกมา
ขออภัยพะยะค่ะ
และแล้วผู้หมู่พิมันครับก็รีดลูกในท้อง
เร่งปฏิบัติ
ของสร้อยมายุรีครับเฮ้ยโอ้
เด็กพิการ
ย
อ้าว มึงยัดผิดที่แล้ว
ไป รีบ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 ไปไหนเฮ้ย
มึงนี่ล้มตลอดทาง
ล้มพร่ำเพรื่อ
นี่ครับ